เป็นการเจอกันระหว่างเกียร์โครนิเคิลกับดาร์คอิเล็กคูล่านะลุยกันเลย
ขนาดนั้นเลย
อึ๊บ
ใช้
เฮ้ยจะเหมือนไม่แตกการ์ดเลยวะ
ฮะ
เฮ้ย
มันต้องรีโกนมันต้องรีมันต้องรี
โกสองพัน มีนี่เขา
แปลกๆนะ
แตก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 
บอกห้ามคอกูจะแหกกฎในการคอมันเพราะมันยกเลิก skill
อืม
เป็นตี
ตัวเปิดดีสุดแล้ว
ว่าเริ่มไม่ใช่ละ
เดี๋ยวน้ำตาจะไหล
เอาไหม
ออกกล้องแล้วแบบ
กูต้องการเกียรติหนึ่งหนึ่งเกียรติกูควรทำยังไง
ตัดครึ่งกล่องนะ
สกิลสกิลฐานคอ
ได้ลดสองหน่วย
อัดกี่ใบ
ตัวนี้เป็นพีเอสแล้วก็ตีทอ
ครึ่งกล่องไป
แล้ว
รัสได้
สิบเก้า
จบเทิร์น
มึงไม่มีเกียรติเล่นไอ้ควาย
นี่หนึ่งเกต
อะไรนี่มึงจะห้าเจ็ดกูก็เริ่มก่อนอยู่ดี
มาแล้วหนึ่งเกต
ไอ้สัส
กูขอไปเดียว
อึ๊บ
เด้งเด้งเด้ง
จบ
มีเกียรติเดียวก็เล่นได้
วางแดมใกล้ๆนะ
จบเทิร์น
สามคิ
แอสโซ
จ่ายในเกียรติลกสามคิสองคิสองคิหนึ่งคิ
ไอ้เฮียลูบ่อยชิบหาย
ตี
เฮ้ย
ไอ้เฮียลูบ่อยชิบหาย
เข้า
เท่เว้ย
นิว
คนอื่น skill มันห้าม call กูเยอะแล้ว skill กู call ได้
กูต้องมีต้องจะเคลียร์กับมัน
เฮ้ย ขนาดนั้นเลย มึงมานี่ กูใช้นี่
ตี
แหมไอ้ได้
โนกา
มาจะเคลียร์อะไรกันมา
ฮิว โอ้โห
สอง
คืออะไรมือขึ้นมือ
ไรเทพี่เบื่อแล้วมันแบบ
สามพันดอกการ์ดหนึ่งใบ ไม่มือเลย
ชิบ
ตี
กูเดียว
หายแล้ว
เก้าพัน
ตอนนี้ตอนนี้กูเบื่อมึงแล้ว
เข้าเลย
หมื่นสอง
กูเบื่อไรเทเพราะว่าแบบ
ฮิวเฮ้ย เห็นไหมมึงไม่แตก
ตอนนี้กูเริ่มเบื่อมึงแล้ว
จั่วฮิว
แฝกหายใช่เหรอเดี๋ยวไป
อันตี
ใช่เหรอ
เอาอีกละอย่าเลย
อันนี้เป็น
ตี
การสมองขั้นสุดยอดมึงจินตนาการสิ มองดูด้วยใจ แล้วมึงจะเห็น
เออขอว่า
ไล่มาดิ
กูมองเห็นแต่กูไม่รู้ skill ไอ้สัส
ไอ้เชี่ย
ไม่มีตังค์
เข้า
เฮ้ย พี่มีของเปิดจอเดียวสนใจไหม
ไม่
สัตว์
นี่เฮียจังวะ
ไม่มีตังค์
เฮ้ยทั้งหมดสามร้อย
ผมแตกผมแตก
เอามา
ตังค์
ผมแตก
กูยืมเอามากู
มีเท่าไหร่
เล่นอยู่
ยืมเล่นก่อน
ยี่สิบหก
เอามากูยืมเล่นก่อน
มีใบหลักเยอะมาก
เออ
เอามากูยืมเล่นก่อนไอ้เหี้ย
อยู่ไม่ได้อย่างนี้อยู่ไม่ได้
จอสี่ทั้งหมดสามสี่
เอฟเฟกต์ดอพลัง
อยู่ไม่ไล่ อยู่ไม่ไล่แล้ว
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวนี้
เย็ดแม่
ไอ้ยัง
ไม่เอา
ตัวนี้
เดี๋ยว
เอ้ามันให้กูตัดอย่างนี้
ไม่พูดไม่ได้นะเว้ย
เดินจั่วเดินจั่ว
เออไม่ได้ไม่ได้
อ้าว
น้ำตาขาเบ้า
นายมาช้าไป
พูดอะไรวะ ไม่ได้ฟัง
มันพูดว่าตืดแม่
ไอ้เฮียมันมีสองเกียร์โทษทีกูหลง
ไม่เป็นไรหรอ
สองตัว
คนโดนด่ามันกู
ตัวนี้ขึ้นมา
เจ้าของเพจไอ้เฮียโดนเลยจัด
คนที่เข้าไปด่าพี่หนึ่งนะมีผม
มึงจริงๆเหรอ
เก้าพัน
การดมือสอง
ตี
หกสามพันรอการหนึ่งใบก็สองขีด
เข้าเลย
ไอ้ตัวเฮียนี่กูละ
แกไปเลย
สอง
เอียดอีก
ขี้พลังแวน
เฮ้ยทีเดียว
เฮ้ยทิ้งมือหนึ่งด้วย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทิ้ง
เฮ้ย กูบอกให้ทิ้งไง
สแตนนี่หว่า
ทิ้งทิ้งอยู่ครับรอกูก่อน
เออ
อืม
ตีสิบสี่
รอกูสักแป๊บรอกูสักแป๊บ
เอกกัน
เอ้ยนั่นไงกูว่าละ
สิบหก
สิบเจ็ด
จบเทิร์นแล้ว
เมื่อกี้มันเสียงอะไรกัน
คิดเหมือนกูใช่ไหม
จัวอ้า
ตีไม่เข้า
ตี
ตัวนี้มือเดียว
อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตี
เอาตัวนี้ตีได้ตัวนี้ตีได้ตัวนี้สามารถตีได้
เออ กูว่าอยู่เป็นเกียรติกูหาย
ไอ้ได้เห็น
แม่ถึงชาร์จเกียรติไป
แย่แล้วแย่แล้วอย่างนี้แย่แล้ว
ใบเดียว ใช่อันเดียว
อันนี้ตีไม่เข้า
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวนี้ ขอไปดีๆลูกพ่อ
จบเถอะละว่าว่า ว่าจะสลับแต่ไม่เอาอันนี้สกิลจากตัวเริ่ม
ลง สามเกต
กูแบนแฟกมึงไอ้สัส
ตะกี้ใบตะกี้ใบ
ครึ่งกองวะ
กูแบนแฟกมึง
เฮ้ยแฟกกูไรเทกูเล่นเรื่องเนี่ยเฟี้ยว
เออ
โอ้ยเฮ้
โอเวอร์คิวรีบูท
ผมตัว
เก้าพัน
ที่เรียกคอมือ
แม่งมาแล้วแม่งมา
เฮ้ยโอเวอร์
ห้า
แล้ว
คิวเฉยๆไม่ใช่รีบูท
พัน
นี่สองสแตนไปสิบหก
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะอ้อ
สิบเก้า
เอาไปหนึ่ง
สิบหก
ปล่อยมา
ไปไป
ไม่กลัวหรอกคุก
นี่ได้
อ่าโอเค
พยายามจะเปิดหนังสือ
สแตน
เสร็จแล้ว
มาให้มาครับความมา
จัว ไอ้เหี้ย
รอก่อนจะไทยไม่เป็นไรนะ
งึด
มอนเตอร์สองไม่พอหนึ่ง
รอก่อนจะไทยไม่เป็นไรนะ
กูงึดเลย
เป็นตะเป็นตะ
อ่ะ ทิ้งไป
เกียร์สามก็ใส่เยอะอยู่นะทำไมพี่เพิ่งมาหาเธอนี้
พ่อง อืม
ไรจั่ว
ได้วิธีได้
มันเกียร์สามมันขึ้น
รีวิวรีวิว
กูกูจั่วแล้วจีซิดเลย
โอ้โห จบไปนี่ได้เลย
เออจั่วไปนี้
โอ้โห
แต่จีไป
ที่สามอะไร
เออขึ้นกองขึ้นกอง
ไอ้เหี้ย
อ่ะ
ที่เลขสาม
ใช่แค่นี้แหละ
ไอ้
ไม่เป็นเน็ต
แวน
เออ แค่นี้แหละ
ตัวบอก
แค่นี้แหละ
เอาเข้าเลยซีบีดก็ได้
เอ่ อหนึ่งคิ
มีสุด
เอามือซีบีได้หรือเปล่า
แต่พลังข้าง
อ้าวเฮียลืมไป
ลบคีมอนเตอร์หรือลบคีทั้งสนาม
เออผ่าน
ห้องสนาม
เฮียจริง
มอนเตอร์ต้องซ้ายขวาแล้วทุกใบบนสนามแล้วคู่แข่งระบบหนึ่งแล้วไอ้นี่ตีศูนย์คี
กูไปตีแวนทำไมวะ
Come on
ใบนี้โอ้ยไม่ใช่
ตีได้แค่กลางไอ้สัส
บอกว่าเลย เออว่ะ อ่ะว่าว
รีบจบไปแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่
อันนั้นคนละว่าว
รีบจบแล้วไปตามใหม่
สองคิ
ความสองทิ้งมือหนึ่ง
หนึ่งคิแปดคิ
กี่นาทีวะเนี่ย
ลดเลือดหนึ่งจุดสอง
สี่นาทีปะ
เราเรื่องเหี้ย
ทิ้งมือหนึ่ง
จุดสองสกิลบัตลดเลือดหนึ่ง
เทคนี้ยัดหมด
ที่คอมือสอง
ตีไก่ก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้
กูจะเจาะเลยไง
จบสอง
กูขี้เกียจเจาะแม่งแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยหนาชิบหาย
ง่ายกว่าเลยคิ ที่จับ
เทคฐาน
พ่อมึงตายลูกอีดอก
โอ้โหมึงจะพูดกันขนาดนี้เหรอวะ
บิน
เหี้ยอะไรเนี่ยไม่เอา
เอ่อ
มาทำไม
ไอ้นี่ได้เกียรติไป
เนี่ย
ตัว
เอออวยเคลียร์เคลียร์
สองหนึ่งคิ
หึ
จะเพิ่ม
กูอะ
เทคเปิดเจ็ดก่อน
มา
จงพยายามเจาะให้เข้า
ชาร์จ
จีเบกสองเนี่ย
กูไม่ตายก็ไม่ตายหรอวะ
ใช่ป่ะเทคจีเบกสองป่ะ
ใช่
ขออีกทีนึง
กูไม่ตายก็ไม่ตายไงเหี้ยแล้วมาก
อ้าว
ทำไมทำไมโลกโลกโลกโอ้เดี๋ยวมันต้องกดบัลลังก์ก่อน
น้ำตาขาเบ้า
ทิ้ง
อ่ะ เบรกหนึ่ง
ทำทำไมเคออสมันไม่มีนับโบบ้างวะ
นั่นดิ ไอ้เหี้ย
เออแต่ถ้ามีนับโบมันจะเร็วมากมันจะต่างจากไรเทเขาเลยไม่มีมั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า
ไม่แค่นี้มันก็กลัวอะไรสัตว์
โซหกบวกห้าพันไม่ห้ามศูนย์
จบเทิร์นไปเลย
ฟังพูดไว้ไอ้แม่ง
ยัด อือ
แม่งไม่ให้กู
บวกสามพัน แมวกับ
เดียวบัตรลดเลือดหนึ่ง
หายชาจัว
เพนกวินจักรพรรดิ
ใช่เป็น
กลัวกูไม่ตายอะ
ไป
เหี้ย
เชื่ออะไรวะ
สกิลบัตคอลดเลือดหนึ่งคอไปหนึ่ง
พอก่อนใช่ไหม
อ่าปล่อย
โซสิบ ไม่ถึงสิบห้าอยู่ดี
ไอ้นี่ได้เกียรติไรแต่ว่าจั่วดาบจั่วหนึ่งไอ้นี่จั่วหนึ่ง
กลัวมันโควิดเดี๋ยวกลัวมัน
สิบสี่สิบเจ็ดตีแวน
เป็นจั่วสอง ปุ๊บปุ๊บ
เท่าไหร่นะ
สิบเจ็ด
ไม่มีไอเทมนี่หว่าลืมไปเลย
การ์ดหมื่น
สิบสี่สิบแปดตีแวน
ก็มาดิครับเหมือนหลอด
คีออสบุ๊ก
สิบเก้าไป
ตีแว
ไปไปไป
จักรพรรดิเงียนสายฟ้า
น
แอทแทกเฟสเมื่อไหร่บอก
ลงมา
ตี
ด้วย
ตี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 
อุ้ย
ฮิว
อ่าที่ที่
จบเทิร์นแล้ว
โอ้โหฮิว หมดเด็กแล้วมั้ง
เรียกการ์ดยัสโซ พี่เลือกรีไทายหนึ่งตัว ใช่ไหมวะพี่เลือกใช่ไหม
หนึ่งสองสามเฮ้ยแปลว่า double kill
คู่แข่ง เลือกอ๋อโอเค
มา
กูเจาะไม่เข้ากันตอนเนี้ยตอนนี้กูเจาะไม่เข้า
ไหล
อืม
กัน
ไหล
ต้องบอกจังวะ
หนึ่งสองเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
ใส่ใส่ในที่ไปเดียวพอไม่ใส่เพิ่ม
เป็นคิดเป็นคิด
ได้แต่ยัง
หนึ่งกี
ไลแรกซี
ให้เคาน์เตอร์บัตเตอร์
หนึ่งเลือด
บิดเมื่อกี้ไปแล้วเนี่ย
ไม่ต้องจั่วจะได้ยี่สิบ
ไป ใต้กอง
เฮ้ย
คอสาม
หมัดนี่มัน
แล้วก็จบเทิร์น
ผมไม่หนึ่งคือบอกคนติด
บัตรหน้า
เดี๋ยว
งูนักเย็ก
หิว
เคาน์เตอร์บูลเลตหนึ่ง
ช่างมันเถอะ
โอ้มาเลยไว้นี่ก็ได้
ไอแท็กเฟแดงหนุ่ม
เอ้ยเฟส
เลสลดเลือดไหมหรอหนึ่ง
ใส่กี่ใบไปนะเออ
น้ำตาขาวเบ้า
ไอ้เท่าไหร่เจ็ดพัน
ใช่
ตีตัวนี้ก่อน
Sacrifice
จบเทิร์น
สิบเอ็ดแวนเคาน์เตอร์บัส
เก็บมอนสเตอร์สอง
แล้วจบเทิร์น
เช็คท็อปสาม
หมดทุกอย่างที่กูเล่นมาแล้ว
ขึ้นมือเทียร์ใต้กอง
ตี
ไปเกียร์ไลท์จั่ว
สิบสองละบวกพันหนึ่ง
ไม่แกปล่อยเพนกวิน
ตีไหน
แป๊บนึงดูก่อนมีอะไรน่าเอานี่ไง
กูจะใช้ทุกอย่าง
จบไอ้สัตว์จบ
ตี
ที่มีในดับกู
ไอ้สัตว์
เปิดดับสาม
เคาน์เตอร์บัสหนึ่งเปิด
จบไอ้
เออเปิดท็อปสามหนึ่งใบขึ้นมือเฮ้ย
สาม อ่ะขึ้นมือ
จบไอ้สัตว์
สุกกูใช้อะไรไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยเธอนั่น
เป็นไงแฟกกูไลเพย์เฟี้ยวไหม
สุกกูใช้เกณฑ์หนึ่งการไม่ได้
ก็เทิร์นดอ
ไอ้
กูนี่ปวดหัวเลยไอ้ต้า
ชาแอนดรอเปิดแฟกเอที่เด็กแถววะ
มึงใส่ชุดเยี่ยมาไหมอ่ะ
อีนิมาติกแอสซิน
กูไปสอบมาไง
เฮ้ยดอกต้องมีสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ขี้ เออ
จบเทิร์น
เฮ้ยมือ
ทำไมกูไม่ใช้ตากิวมันวะโอ้พลาดจบ
ไม่ ใจเย็นพี่หนุ่ม
พี่ใช้แล้ว
มันโกงกูไอ้มันโกงกู
ไม่
กูเคยไม่เคยโกงไม่เคยโกงประเทศไทย
อ๋อบายเกียร์สาม
ประเทศไทยจะเดินหน้าไปด้วยกัน
ลืม
เหมือนมึงแฝงบ้านกูเลยไอ้สัส
แต่สองเกียร
ธรรมดา
แล้วก็ใช้
เพิ่งมาเล่น
ในในแฝกในแฝกมึง
เทคฐานชัด
เบี้ยวไหม
นาย
สกิลแม่งเยอะเกิน
แปลกมาก
มัน
แปลกเปรี้ยว
ออเดอร์มันเยอะ
โกงกูโกงกู
ลองแบบไปเลยลูกไม่ต้องการอยู่แล้ว
ขึ้นมือ
แต่ไม่เกินเหรอวะ
โซหนึ่งสองสามสี่
แต่มันเท่าไหร่วะ
ถ้าแฟกอินฟินิตี้แต่ว่าคอคอแฟกได้อินฟินิตี้
ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่แล้ว
แล้วกูเก็บได้ดีเลยไอ้สัส
สองคีเนี่ยพี่ไม่มีแฟก
อ่ะ
เห็นกูไม่มีแฟก
เล่นทำไมวะเนี่ย
มันโกงกู
สองคี
น่าสงสาร
แต่ไม่แท็กสองคีสี่คีสองคีหนึ่งคี
เหลือสิบสอง
พอใจมึงยังไอ้สัส
ไม่ไม่พอใจ พี่ฟุก
ว่า
อินฟินิตี้คอร์อยู่ใต้เบาะพี่
นี่พี่ ได้เทคสองตัว
โอเค ได้แฟกละ
เนี่ยได้เทคสองตัวนี้ เทคตัวนี้เปิดเจ็ด
อ๋อมันหล่น
ไอ้เหี้ยเจาะยากชิบหาย
ใช่
มึงไม่ห่วงมึงไปงานแข่งกรุงเทพมึงจะเจอไอ้นี้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์กำลัง
เคาน์เตอร์กูหล่น เคาน์เตอร์กูหายไปหนึ่งเลย
ยุงลุมล้อมมึงอยู่อะ
กูจะเดินหนีให้ไวไอ้สัส
เขาจะลุมล้อมเหมือนแล้วเปิดเพลงแบกลงแล้วก็เต้น
เกลียดมึงนี่ใช่ไหม
อยู่ใต้เบาะเนี่ยพี่ ผมขอผมขอยืมหน่อยนะ
อืม
บอกเลยพรุ่งนี้
เอ้ยพี่เอาเด็กกองร้อนมาอีกใช่ไหม
ไม่มาไหม
เด็กแข็งให้ยืมแฟกแป๊บเดียว
หืม
ยืมแฟกแป๊บเดียว
บาย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใต้เบาะ เปิดใต้เบาะกดตัวสอง
เอาใต้เบาะ
กดถึงแวนคว่ำหงาย
เปิดหน่อย
กิน
กินใคร
หยิบอะไรนั้นน่ะในกล่องบัดดี้
กินที่อะไรบอกเก้าพัน
แล้วก็วิ่งให้ไวที่สุด หยิบกล่องบัดดี้สิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เออแล้วก็วิ่ง ใช่
โซสิบสองแล้วก็
เอาเด็กด้วย เอาเด็กด้วย เอาเด็กด้วย
ไอ้พวกเฮียมึงโจรชัด
ชาร์จตามจีโซนชาร์จกี่ใบดีวะ
วิ่ง
ชาร์จสิบสอง
นั่นแหละ
สามสิบสี่อ่ะ ชาร์จสองใบ
กลับมา
กูรู้จักบ้านมันอยู่นะ
เออรู้จักอยู่กูก็รู้จักนะกูไม่ได้ไปส่ง
กูเคยไปส่งมันนะ
ชิบหายละ กูรู้จักฮะ
บอกที่อยู่ในนี้เลยไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรา
อะไรวะ กูตกใจหมดกูกูด่าเรา
ไม่เกี่ยวอย่าไปตกใจ
ไม่เดี๋ยวนั่งโต๊ะ
ไม่เกี่ยวกับเราอยู่กับเรา
ใครจะเล่นบัดดี้ฮะ
สิบหก
มีดี
ห้ามศูนย์ห้ามหนึ่ง
ไอ้กันเล่นกับมันที
มีดีซิตไหม
เอาเค
ไอ้กันเล่น
มี
ออสไปทิ้ง
กับมันที
ดีซิตไหม
ก่อนแล้วกูจะเล่นวันดีกับมัน
ไม่มีไม่มี
อะไรคือเอาแค่ออฟไปทิ้งนะ
อ่า
โดด
เฮ้ย
บูทหมื่นห้า
เด็ก
ไป
เอา
เล่นบาส
เอาตัวนี้เนี่ยหายไปแล้ว
โอ๊ตโอ๊ตอย่าเพิ่งรีบนั่งโอ๊ต
เดี๋ยว
มึงหาช่วง
ปึ๊บปึ๊บ
นายโดนทิ้งแล้วเหรอ
เฮ้ย กูลืมโซบัสเทิร์นที่แล้ว
แต่เฮียอะไรเนี่ย
ชิบหาย
ไอ้เฮียอะไรเนี่ย
ตัวช้าแล้วกัน
อินฟินิตี้เดอะแคออสไงของใส่ได้เกินอิน
กู
ตัด
ฟินิตี้
ก็ลืม
ตัดตัดตัด
ไม่บัดดี้ไหม
ตัด ตัด ตัด
อืมเอาไปหยิบไปเลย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 ไอ้เฮียหยิบไปกลับบ้านเลย
ของใหม่ครับอภัยที ลืมหลอนกาวหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเออเอาเด็กนี่แหละจะได้ผูสี
ต้องอธิบาย skill ก่อนไหม
ไม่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 
เฮ้ยผูสี
ไอ้เฮียหน้าหีไม่
สามเอ็ด
เท่าไหร่
เคยมีพลังงาน
การอะไรได้บ้างเนี่ย
สามสามเอ็ดห้ามหนึ่งห้ามศูนย์
ไปตายดีกว่า ชี้พลังไป
ยอมตายพลังพลังอยู่พลังอยู่
แวนตี
มึงไปไหน
ไปไปไป
บวก
นี่จะมีไง
ห้ามห้ามหนึ่งใช่ไหม
ห้ามหนึ่ง
เออปล่อย
โหยอมแพ้เลย น่าสงสาร
บัดดี้มันจะตีต่างจากตัวอื่น
เดี๋ยว
stand
บัดดี้ไปไหนเนี่ยตอนนี้ดูด้านหลัง
กูอยากจะโชว์
ดูมือ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาบุตร
ฮะ
เดี๋ยวพี่เล่นเองเกียร์
เฮ้ย
ตีเลยเหรอ
เดี๋ยวริปเปอร์เล่นให้ดู
เออ
นี่ ยูโตะนางงู มาสเตอร์
เล่นอย่างนี้เป็นไหม
ไม่
ปิดปิดปิดเลยปิดโอเคครับ ไป